สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชวันวิทย์รักศีล วันนี้ผมจะมาทำการทดลองเรื่องเสียงสูงเสียงต่ำ ก่อนอื่นเราไปดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองกันก่อนนะครับ หนึ่ง ขวดโซดา สอง น้ำเปล่า สาม สีผสมอาหาร และ สี่ ไม้สำหรับเคาะเพื่อฟังเสียงครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่ง นำสีผสมอาหารละลายในน้ำ เพื่อการทดลองได้ชัดเจนขึ้น ขั้นที่สอง นำน้ำที่เตรียมไว้เทลงไปในขวด ซึ่งในแต่ละขวดน้ำจะมีปริมาณไม่เท่ากัน ขั้นที่สามให้ใช้ไม้เคาะบริเวณขวด แล้วฟังเสียงนะครับ ฟังใหม่นะครับ จากการทดลองสามารถสรุปผลได้ว่าปริมาณน้ำน้อยจะเกิดเสียงสูง ปริมาณน้ำมากจะเกิดเสียงต่ำ ขอบคุณครับ